สวัสดีครับผมวันนี้ผมได้พัสดุมาอย่างหนึ่งผมมาดูว่ามันคืออะไรผมนะ มาดูกันนะ กล่องนี้น่าจะ200กว่าบาทได้นะผมนะ200กับ300อ่ะ นะ ผมไปเสนอราคาเล่นๆแต่สึกได้มาจริงนะผมนะ นะ ไปเล่นไปเล่นๆอ่ะแต่ได้มาจริงนะ แกะดูกัน โอ้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะปีแตกแล้วล่ะนะเพราะว่าเมื่อก่อนมันราคาค่อนข้างที่จะสูงนะถ้าราคา200กว่าบาทแล้วได้เนี่ยโอ้โห ดีเลยนะผมนะเมื่อก่อนนะวันนี้ไม่รู้งานอะไร DX หรือเปล่าไม่รู้นะผม <laughs> เป็นชื่อว่า DX มาแล้วนะผมนะ เดาทางได้แล้วว่าน่าจะคืออะไรนะ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะที่พวก DX อ่ะ ตัดไม่ค่อนข้างยากนะผมนะ กล่องอะไรวะเนี่ย ตัดถูกปะวะ <laughs> นะ ไว้ตัดผ่ากลางนะ ตัดผ่ากลางนะผมนี่ ปึ๊บ ปึ๊บมือโดนกล่องออกไปยิ่งนะผม ไอ้มือนี้มันก็ชอบแสนซนเย็งๆนะ ตัดไปครับผมเรียบร้อยนะ เปิดพร้อมกันนะแต่ตั้นนะผมนะ คืออย่างวะ ออกมาหนามากนะหนังสือพิมพ์แบบหนาๆเลยนะ โอเคครับนี่ของข้างในคือชิ้นนี้นะ น่าจะมีอยู่ชิ้นเดียวแหละ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะผม เป็นหนังสือ พิมพ์ห่อข้างล่างแล้วก็เอาเนี่ยไว้ตรงกลางผมก็ถือว่าห่อมาดีนะ ห่อมาดีนะการกระแทกดีมาดูกันคืออะไรครับผม นี่ เดี๋ยวจะว่างๆจะมารีวิวให้ดูนะ ผมอัดคลิปไปหลายคลิปแต่ไม่เคยได้ลงเลยนะผมนะ แม่งเปลืองเน็ตชิบเป่งเลยเอาลงทีก็เปลืองเน็ตนะ เน็ตผมมันจำกัดอะนะโอเคเน็ตผมมันจำกัดนะ ก็เลยอัดไว้ก็ได้หลายอันก็ไม่ได้ลงอาจจะลงไม่พร้อมกันก็ได้นะผม อุ้ย ฉีกง่ายเลยนะ นี่ฉีกเลย พอเห็นอย่างนี้แล้วเดาได้มันคืออะไรผมนะ คือได้มันคืออะไรมันคือหยัง มันออกมาแล้วนะผมนะมันคืออะไรนะผม แล้วมันคืออะไรแล้วเนี่ย <laughs> นะเป็นเข็มขัดบัตเดอร์กระแท็กนะผมนะนะผมมีคาบุโตะแล้วนะ ก็ได้สั่งซื้อกระแท็กมานะผมนะ ไม่มีฐานนะ เขาไม่ได้แถมมาให้หรอกนะปกติก็ไม่แถมมาให้อยู่แล้วนะคือปกตินะ โอเคครับเอามาให้ดูประมาณนี้นะวันนี้นะเดี๋ยวว่างรีวิวให้ดูนะผม นี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม